มานั่งมาแดง
ครับขณะนี้ก็อยู่บริเวณถ้ำโพงนี่ครับ โพงนี่หมายความว่าเป็นโพรงครับภาษาไทยนะครับ โพรงครับ ภาษาภูไทยว่าโพงโพงอย่างเดียวคือ เป็นคือน้ำมอนโลนี่นะ <laughs> ภาษาไทยกับภาษาภูไทย แต่แปลตีความเป็นคนละอย่างนี่ครับ เพิ่นว่าเป็นโพรงครับ ถ้ำโพรง ตามนี่เพิ่นเขียนไว้ครับ เป็นสองทางลงมานี้ครับจากผาพึ่งลงมาครับ จากผาพึ่งลงมาห้อนี่ทำใหญ่ได้บรรจุคนได้ประมาณ เป็นร้อยไปได้พี่น้อง เป็นร้อยครับพี่น้อง ลงมาได้เป็นร้อย หมดเลย แต่หินคนละก้อนนะครับ มาชนดีครับนี่ หินก้อนนี้กับก้อนนี้มานี่เป็นทำเป็นป้องนี่ครับนี่ ถ้าติดข้างนี้จะเป็นถ้ำ มืดเลยครับ นี่หาไหมครับนี่หาไหม หาไหม แต่เก้านี่ บริเวณแห่งนี้อาจจะเป็นดินครับผมวิเคราะห์มึง เป็นใครว่า วิเคราะห์ดินักวิเคราะห์อยู่ดิ มาแต่ละมองครับ เป็นดินนี่หินนี่ หินทั้งเทิงครับมันจะเป็นดินครับคือน้ำซ้อครับนี่ น้ำซ้อลงไปครับไหลลงไปตามร่องน้ำเลยครับนี่ มันก็เลยเป็นโพรงขึ้นนี่นะครับเป็นโพรงที่เพิ่นเขียนไว้นะครับ เป็นโพรง มันมีแม้นั้น โพรงแบบอันนี้เด้โพรงแบบ น้ำฮ้อนลุได้ครับพี่น้อง อันนี้เขาว่าพ่อง <laughs> โพง มือพ่องบ่มือโพงบ่ ภาษาภูไทย ลงมานี่ทำใหญ่อยู่ครับบริเวณ กินแต่ว่าหน้าผายาวมานี่ครับ นักท่องเที่ยวมันมาห้องนี้ก็ถ่ายรูปครับเดี๋ยว ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายนะครับนี่ ขอมาเที่ยวภูผาเพิงครับ เที่ยวภูผาเพิง จุดสุดท้าย ต่อไปก็คงจะเดินทางลงแล้วครับพี่น้อง เดินทางลงแล้วครับ เดี๋ยวเขามาส่องเมืองนี้ครับ เป็นคนละก้อน คนละก้อนนะ แยกนะ ผมเที่ยวไปเที่ยวมานะครับพี่น้อง ถ้ำโพรง ครับผมก็คงจะเดินทางลงแล้วครับพี่น้อง มาคลิปมาเบิ่งสถานที่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับว่าสวยงามส่ำเลยนะครับ ก็ติดตามทางเฟซหรือทางยูทูบเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวภูไทบ้านแวงครับ ครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ